ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
เห็นแล้วเห็นจาก YouTube ช่างใหญ่เก่ง ดูตัดผมได้ ให้สวยทุกคนอ่ะ ก็เลย
อ๋อเหรอครับ
มาตามมาเลย
แล้วมันสมปรารถนาสมหวังไหม
สมปรารถนาค่ะ
อ๋อครับ แล้วช่างใหญ่ตัดผมแล้วมือหนักไหม
หนู
มือหนักไหม
มือหนักไปว่าอะไร
หมายความว่าหวีแรงไหมหวีเจ็บไหมอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เจ็บ คือทุกอย่างโอเคค่ะ
มี แล้วมีอะไรจะแนะนำช่างใหญ่ไหม
คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแนะนำเพราะช่างใหญ่เก่งมาก
โอ้โหชมเกินไปหรือเปล่า
ช่างเก่ง
ก็ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
เลี้ยงชื่อจริยา
มาจากที่ไหนครับ
มาจาก อะไรนะ วิภาวดี
อ๋อแถววิภาวดีไม่มีร้านตัดผมแล้วครับ
มีเยอะ มีเยอะเดียนตัดมาหมดแล้วค่ะคือ
อ๋อแต่ก็อยากมาลองช่างใหญ่บ้าง
ค่ะพอได้เห็นช่างใหญ่จาก YouTube เนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็แบบผมสุดตัดให้ใครๆก็สวยกันหมดเดียนก็เลยเราอยากมาสวยมั่ง
ครับก็
ก็สมใจ
สวยสมวัยนะ
สมใจค่ะ
ตามที่ตัวเองคิดไว้ไหมตามที่ลูกค้าคิดไว้ไหมว่าจะได้ความทุยจะได้
ใช่อือหือ
ความพอดีของรูปทรง
อือหือ
ดูแลง่ายไหมคิดว่าทรงนี้
ดู ง่าย
ง่ายอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะตะกี้ที่ไม่ได้ใส่ขอโทษที่ยังไม่ได้ใส่เจลไม่ใส่อะไรเนี่ย คือง่ายมากอะ
ครับผม
ง่ายมาก
ก็คือแค่เสยๆเป็นหลังบ้านใช่ไหมก็ออกบ้านได้แล้ว
ใช่จบ ซึ่งเป็นทรงที่เรียนต้องการ
อ๋อครับ
อยู่แล้วไม่ใช่คืออันนี้นี่แบบเวลาจะไปไหนเนาะ
ครับ
ไปไหนนะก็จะแบบโอเค รู้วิธีว่าจะต้องเอาผมไปไว้ตรงไหนยังไงอะไรอย่างนี้แต่ปกติที่ของช่างใหญ่ซอยไว้เนี่ยสวยถูกใจมาก
ครับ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  ครับผม ก็
เพราะว่ามันสะดวก
ครับมันสะดวกสบายช่างใหญ่ตัดให้สวยสองเวอร์ชันนะ เวอร์ชันแรกคือ
<laughs>
ไม่ไดก็สวย
ใช่ถูกต้องค่ะอันนั้น
เวอร์ชันที่สองคือยิ่งไดยิ่งเซ็ตยิ่งสวยหนักกว่าเก่าอีกคูณสอง
อันนั้นเห็นจากที่ทำเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าช่างใหญ่ทำขั้นตอนยังไงบ้างใช่ไหม
อืม ใช่ใช
ครั่บผมก็ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะเข้ามาใกล้มาดูเนี่ยเห็นให้ส่องไปดูให้พี่น้องเขาชมกัน ประมาณนี้นะครับเห็นความทุยเห็น ความยาวของกรอบทรง
สวยค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดู ภาพที่ก่อนตัดนะอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับ ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าชมเฉยๆนะท่านใดที่ เป็นกำลังใจช่างใหญ่ก็เป็นต่อไปช่างใหญ่ก็พยายามสอนเป็นวิทยาทานนะครับเป็นธรรมทาน สอนเป็น ให้ทุกคนเอาไป ต่อยอดเรียนรู้นะครับซึ่งลูกตั้งแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละตอนนะครับ ยาก มันเหนื่อยครับต้องคนถ่ายต้องคนตัด มีปัญหาทางเทคนิคเยอะแยะเลยวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากครับขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ ครับ
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขา มันสาวไฮโซ ผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนแล่นแกนละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าคลุกเคล้าโคลนตมผมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านมาสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควาย ผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอด ผมรักมืดบอด